ผัดปูผงกะหรี่ เนื้อแน่นๆ แซ่บๆค่ะ พี่น้องกินด้วยกันนะคะ อร่อยเวอร์ค่ะ อู้พี่น้อง ปูย่างใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่บ่พี่น้องคะ ผัดปูพี่น้องจ๋าผัดปูผงกะหรี่จ้า กินนำกันพี่น้อง กับปูตัวใหญ่ๆ พี่น้องแล้วก็ปลาหมึก เราก็เจียวกระเทียมพี่น้องแล้วก็เอาไอ้ผงกะหรี่ผัดลงไปพี่น้อง ผัดให้หอมแล้วเราก็เอาปูลงพี่น้อง แล้วก็เอาไข่ลงพี่น้อง ปรุงเครื่องตามชอบพี่น้อง หอมๆ ปูเห็นบ่พี่น้อง เนื้อแน่นๆ ปูสดๆด้วยค่ะ ปูสดมากเนื้อแน่นๆค่ะ ดูดิคะ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง เป็นปีแล้ว <laughs> ก็เลยซื้อมาทำกินพี่น้อง เนื้อแน่นๆค่ะ ซื้อมาสามตัวค่ะพี่น้อง สามตัว แล้วก็ปลาหมึกสองตัวพี่น้อง ปลาหมึกบ่เฮ็ดชิ้นใหญ่พี่น้อง ผัดปูเราก็ใส่ไอ้ตั้งโอลงไปพี่น้อง แล้วก็ปรุงเครื่องตามใจชอบค่ะ คลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้า มากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ